ถามถึงเรื่องสุขภาพหนูก่อนตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
สุขภาพหนูตอนนี้เหรอคะ <laughs> อันนี้แบบอัปเดตแบบ real time
เออเออ
อ่าใช่
ก็คือเมื่อวานเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาค่ะ เมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อสองวันก่อน ไปตรวจสุขภาพปกตินั่นแหละ เพราะว่าจริงๆจะพาพ่อไปตรวจแต่ถ้าพาพ่อไปคนเดียวเนี่ย พ่อก็จะแบบไม่ไป ก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวตรวจไปหมดเลยทั้งบ้านอะไรเงี้ย ทุกคนก็ไม่มีใครเป็นอะไรเลยค่ะ แต่ว่าหนูเป็นอีกแล้ว ก็เจอเนื้องอกที่เต้านมค่ะ
อืม
ระดับสามคือมันมันจะมีระดับศูนย์ถึงหกเจอจากการเมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์อะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับหนูที่เป็นเนื้องอกก้านสมองมาแล้วเนาะ มันก็มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเท่ากับก้านสมอง เพราะว่าก้านสมองเนี่ยมันอันตรายมากกว่าเยอะมาก ก้านสมองมันคือ มันคือตำแหน่งที่แบบว่าถ้ามันโตแล้วเบียดไปคือตายได้เลย
คือจุดสำคัญ
มันคือจุดคือก้านสมองเนี่ยมันควบคุมแม้กระทั่งอัตราการเต้นของหัวใจเลยค่ะ มันควบคุมทุกอย่างของร่างกายสำคัญที่สุดในร่างกายแล้วเนื้องอกมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยวิธีการรักษาก็คือมีวิธีเดียวคือการผ่าออก เพราะว่าไม่สามารถฉายแสงสายรังสีลงไปได้เพราะว่ามันเป็นสมองอะเนาะ แล้วทีนี้นิ้งก็ผ่าไปแล้วหนึ่งรอบ อย่างทุกคนก็น่าจะได้เห็นประมาณสองปีที่แล้วนะคะสองปีหรือปีที่แล้ว แต่ว่ามันยังเหลือการผ่าอีกสองครั้ง คือจริงๆเราวางแผนไว้ว่าจะผ่าสามรอบ แต่พอผ่าไปแล้วรอบนึงเนี่ย ไอ้ที่เราออกไปอ่ะมันยังเหลือติ่งอยู่ มันก็เลยต้องผ่าสองรอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันยังมันยังมันยังประมาณสองเซนกว่าอยู่ คือนิ้งเจอครั้งแรกอะสามจุดหนึ่งเซน หกเดือนผ่านไปมันโตขึ้นมาเป็นสี่เซน การเป็นเนื้องอกก้านสมองของนิ้งคือมันเป็นชนิดแบบหนึ่งในแสน คือไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่มีไม่มีใครหาคำตอบให้มันได้อะไรเงี้ย แต่สิ่งที่อันตรายคือการการจะต้องผ่าตัดมากกว่า เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่สำคัญ และอย่างแบบเนื้องอกนี้มันจะมีเส้นประสาทใหญ่สามเส้นพาดอยู่ข้างบน วิธีการผ่าคือเราต้องค่อยเลาะเอาสิ่งเนี้ยออกมาอะไรเงี้ยค่ะ งั้นการผ่ามันมีมันอันตรายมากว่าเราจะฟื้นหรือไม่ฟื้นอะไรเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
ก็คือมันเป็นการตัดสินใจตอนนั้นที่เราแบบว่ามันมันต้องรักษา
เรียกว่าหนูโดนบังคับให้ต้องตัดสินใจดีกว่าค่ะ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ อยากบอกทุกคนไว้นะคะ ว่าเนื้องอกชนิดนี้ที่หนูเป็นเนี่ยจริงๆแล้วคนจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นอัมพาต คนจะรู้ได้ก็ต่อเพื่อต่อเมื่อต่อตื่นตื่นขึ้นมาแล้วแบบหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวไปไปแล้วใช่เพราะว่าเพราะว่ามันได้ทำลายเส้นประสาทไปแล้ว
เออชาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่หนูเนี่ยซึ่งโชคดีที่เจอก่อน งั้นจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยตรวจสุขภาพมากๆ อย่างแบบว่าเราไม่คือถ้ารู้เร็วมันก็คือรู้แล้วแล้วก็รักษาค่ะ คือมันเวมันมีแค่นั้นรู้ปุ๊บอ่ะเราต้องทำยังไงต่ออย่างเช่นเมื่อวานหนูรู้ว่าหนูมีเนื้องอกที่เต้านมหนูก็แบบโอเคแล้วยังไงต่อโอเคเดี๋ยวหนูต้องเจาะเดี๋ยวหนูต้องผ่าหนูก็รักษาไปตามกระบวนการแต่ว่าถ้าเราไม่รู้เกี่ยวกับร่างกายเราเลยเนี่ยแล้ววันหนึ่งมันแย่ไปแล้วมันจะแก้ไม่ทัน
อ่ะอย่าง
ตัว
ก็คือมันก็ยัง
อย่างต่อ
เออ
โชคดีที่มันไม่ได้เป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็ง
หมายถึงเนื้องอกที่สมองเหรอคะ
ทั้งหมดเลยที่เราเจออะไรเงี้ย
อันเนี้ยคือคือตอนที่เจอหนูเป็นแบบเป็นตรวจสุขภาพไปแล้วหนูก็เหมือนยังไม่ได้เจอศัลยแพทย์ เฉพาะศาสตร์ด้านเต้านมคือเดี๋ยว
เฉพาะทาง
ใช่เฉพาะทางซึ่งซึ่งตอนเนี้ยเลเวลสามเขาบอกว่าให้ติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือเขาส่งหนูไปนัดกับหมอเฉพาะทางเลยเพื่อดูว่ามันจะต้องเจาะออกมาแล้วก็มาตรวจแล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วเราถึงจะรู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปดีใช่ตอนนี้ก็คือยังยังไม่รู้อะไรทั้ง
เพิ่งตรวจเจออ่ะพูดง่าย
ซึ่งตรวจเจอค่ะจากการแค่ไปตรวจสุขภาพ
เออ ซึ่งเราไม่ได้มีอาการอะไรเลย
แต่เราไม่ได้มีอาการอะไร
ไม่มี
ใช่ไหม
เลย
อาการตอนที่หนูเป็นตอนที่หนูเป็นเนื้องอกก้านสมองเนี่ยหนูก็แค่ปวดหัวเองคือจริงหนูแบบว่าคือเด็กๆอะเคยได้ยินมาเยอะว่าแบบว่าเพื่อนอะแบบเวลาไม่สบายแล้วไปโรงพยาบาลฉีดยาแล้วก็หายอะไรเงี้ยเราก็ปวดหัวมาแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวไปโรงพยาบาลฉีดยาดีกว่าแล้วแบบก็คงกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะปรากฏเข้า
อ่า
เอ็ม อาร์ ไอ ก็คือเจอเนื้องอกที่ก้านสมองไปเลย
ไออย่างที่ก้านสมองยังต้องผ่าอีกสองรอบ
ต้องผ่าอีกสองรอบค่ะ
ต้องผ่าอีกจะไม่อีกเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
อะไรนะคะ
กำหนดกำหนด
เนี่ยกำเนี่ย
ตอนนี้กำหนดตัวเองดีกว่าค่ะ คือหนูคิดว่าเราน่าจะจัดการชีวิตตัวเองได้หมายถึงว่าแบบอย่างอย่างเนื้องอกเต้านมอะมันเป็นแผนที่เพิ่งมาพี่นึกออกปะคือหนูก็โฟกัสแค่วันนี้ก่อนอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาทำแล้วเราวางแผนมาก่อนอยู่แล้ว
อ่า
มันเป็นสิ่งที่แทรกเข้ามามันต้องรอสิมันต้องรอก่อนอะไรเงี้ย อย่างเนื้องอกเงี้ยหนูก็คิดว่าอาจจะทำงานก่อน
อ่า
คือคือเนื้องอกชนิดเนี้ยมันไม่มีไม่มีทางหายค่ะ แต่ว่าอย่างมากอะพอเราผ่ามันได้ออกไปได้มากที่สุดเนี่ยจาก follow เป็นแบบหกเดือนเราก็อาจจะเป็น follow หนึ่งปี เป็น follow สามปี ถ้าเราเอามันออกไปได้มากที่สุด แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่มีทางหายจากมัน เพราะว่ามันโตตลอดเวลา
ที่ก้านสมองใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องอันตรายของมันก็คือ ถ้ามันโตแล้วเราไม่ผ่าวันหนึ่งมันเบียดเส้นประสาทตาตาบอดเลย หรือว่าอย่างเช่นในสมองเราเนี่ยมีเส้นประสาทหูที่เรียกว่าเส้นประสาทสำออยที่แม้ว่าจะโดนหรือไม่โดนมันมันก็อาจจะดับได้ งั้นเวลาการผ่าสมองเนี่ยเขาจะมี navigator ยิงจากหูออกมาแล้วก็มาสู่เครื่องเลยค่ะว่าเส้นประสาทเนี้ยมันยังปกติอยู่หรือเปล่า
เออ
ใช่
ก็
แต่สิ่งที่นิ้งเจอก็คือนิ้งยังสามารถทำงานได้ใช้ชีวิตได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
หนูยังทำงานได้ปกติมากค่ะ หมายถึงว่า หมายถึงว่าหนูรู้สึกว่าการที่หนูเป็นเนื้องอกไม่ไม่สามารถมาเป็นข้ออ้างในการดำเนินชีวิตอะไรของหนูได้เลยอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือหนูสู้กับมันมาก เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่หนูทำหมายถึงว่าพี่นึกออกใช่ไหมคะอยู่ดีแบบวันหนึ่งเราก็เป็นเด็กแจ็คพอตแบบเนื้องอกหนึ่งในแสน มันไม่ใช่สิ่งที่หนูเกิดจากการที่แบบฉันไปซน ฉันไม่รักษาสุขภาพ นี่คือก็กินดี กินคลีน ออกกำลังกาย คือแบบเดือนก่อนที่นิ้งจะเจอนิ้งยังวิ่งแบบ คือตอนนั้นมี goal ว่าจะวิ่งวันละหนึ่งร้อยโล เดือนนั้นได้เก้าสิบสาม คือแบบ goal กำลังมุ่งมั่น ฟิตเนสอาทิตย์ละสามวันอะไรเงี้ย แล้วแบบว่าอยู่ดีก็เจอมันขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ มันแบบว่า แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบแค่นี้มันไม่สามารถมาหยุดแบบความฝันของเราได้หรอกอะไรเงี้ย
มีมี feel ตั้งคำถามกับตัวเองไหมในเมื่อฉันก็กินดีอยู่ดีดูแลตัวเองทำไมมันยังมีอีกแบบ
หนูไม่ตั้งคำถามกับมันเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นเรา มันก็คือต้องเป็นเราค่ะ หนูคิดว่าเรื่องไหนเรื่องในชีวิตทุกๆคนน่าจะ น่าจะไม่มีเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดแบบนั้นขึ้นอะไรเงี้ย คือ คือหนึ่งในแสนเขาเลือกมาแล้วว่ามันจะต้องเป็นหนูอ่ะ มันก็คือต้องเป็นหนู แล้วก็แล้วก็สุดท้ายแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นพันทิปหรือหมอหรือทุกคนที่เจอ second opinion ที่จุฬาไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันเป็นได้ยังไง อาหารก็ไม่เกี่ยว อาหารไม่เกี่ยวเลย คือแบบหนูออกมาจาก ไอ ซี ยู หนูสามารถแบบกินทองสมิธเผ็ดเบอร์สามได้เลยอ่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าชีวิตหนูต้องการความเผ็ดมากตอนนั้น
เออก็คือณตอนนี้คือรอรออย่างเดียวว่าเอ้ยมันจะถึงเวลาเมื่อไหร่ที่มันจะต้องผ่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ คืออ่าอย่างเช่นแบบอ่าถ้าถ้ามันโตสักสามแล้วอย่างเงี้ย แล้วมัน
อ่า
แล้วพอไป เอ็ม อาร์ ไอ ดูแล้ว แล้วหมอบอกว่ามันแทบมันใกล้จะเบียดเส้นประสาทตาแล้วนะ หรือว่ามันแบบดูมีท่าทีที่จะอันตรายแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะต้องผ่า อย่างเช่นตอนที่ผ่าครั้งแรกเงี้ย คือคือก้านสมองมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เนื้องอกหนูมันเป็นแบบนี้ มันมันเลี้ยวลงมาตรงเนี้ย แล้วเขาบอกว่าจากประสบการณ์ที่เขาเคยมีมาเนี่ย การผ่าตัดทีเดียวอ่ะไม่ดี เพราะว่าขนาดหนูผ่าแค่ครั้งแรกอะคือห้าชั่วโมง แล้วตอนนั้นใส่ท่อช่วยหายใจ คือคือล้มเหลวบนก้อนเนื้อบนเตียงไปแล้วอะแล้วเราเปิดด้านข้างท้ายทอยตรงเนี้ย เราเอาได้แค่ตรงนี้ออก อะไรที่เรามองไม่เห็นมันเนี่ย เราไม่สามารถดึงมันออกมาได้เลย คือดึงปุ๊บอันนี้แตกปุ๊บหนูตายอย่างเดียว งั้นแบบมันทำอะไรไม่ได้ คือคือหมอเขาก็คงพยายามทำให้ดีที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้นะตอนนั้น แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเชื่อใจหมอค่ะ
แล้วแล้วเราต้องดูแลตัวเองยังไงให้มันแบบ
อืม
จัดการตัวเองอ่ะการจัดการตัวเอง
ไม่ไม่โตไม่โตหมายถึงว่ามันไม่โตขึ้นหรืออะไรคุณหมอเขามีบอกไหม
เออ
ไม่มีเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าอาหารไม่เกี่ยวไม่มีอะไรแบบบอกได้เลยว่า ว่าอะไรที่ทำให้มันโตเร็วอะไรที่มันจะทำให้โตช้า อย่างเช่นที่แบบไม่มีใครบอกได้เลยว่าหนึ่งในแสนมันทำไมต้องเป็นเราอะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบว่าหนูหยุดกับการหาคำตอบของทุกอย่างแล้ว แล้ว แล้วหนูก็เอาเวลานั้นมาคิดว่าโอเคเกิดขึ้นแล้วแล้วทำยังไงต่อดีแล้วต้องทำยังไงต่อทำอะไรได้บ้าง
ก็คือใช้ชีวิตปก
ใช่ค่ะหนูก็โอเค
เข้าใจกับมัน
หนูยังอยากทำงาน หนูยังอยากเล่นหนัง หนูยังอยากแสดง หนูก็จะทำสิ่งนี้จนกว่าที่หนูจะทำมันไม่ได้
เหมือนเราปรับ mindset ตัวเองแบบให้คิดบวกขึ้นใช่ไหมสำหรับ
หนูอาจจะเป็นคนแบบคิดแบบนี้อยู่แล้วด้วยมั้งคะ หมายถึงว่าแบบจากเรื่องราวที่เจอมาอะไรเงี้ย แล้วเราก็เป็นคนแบบว่าต้องต้องแบบ คือคือหนูว่าการการที่แบบจมอยู่กับมันอ่ะ มันไม่ได้อะไรเลยในอนาคต หมายถึงว่ามันกำลังจะเสียเวลาในอนาคตหนูไปด้วยซ้ำ ในขณะที่หนูรู้ว่าพรุ่งนี้หนูอาจจะไม่ตื่นมาก็ได้อะไรเงี้ย งั้นงั้นมันคือแบบฉันอยากทำอะไรณวันนี้ คือถ้าวันถ้าวันพรุ่งนี้เราไม่ตื่นแล้วล่ะ วันนี้เราอยากทำอะไร วันนี้เรามีความสุข วันนี้หนูมาเจอพวกพี่ๆ หนูได้คุยกับพวกพี่ๆ หนูมีความสุข หนูโอเค แค่วันนี้พอแล้วค่ะ
แล้วไอ้ตรงเต้านมที่ระดับสามนี่มันแบบอันตรายหรือว่าอะไรมากน้อยแค่ไหน
อันนี้คือเดี๋ยวต้องรอเจาะออกมาก่อน คือเพิ่งเจอเมื่อวานสองวันที่แล้วเลย
ยัง
คือต้องรอ
แบบ
ยัง
เจาะว่ามันเป็น
ใหม่ๆเลยตอนเนี้ย
ยังแผลสดเนาะ
อะไร
สดมากๆแบบเอ๊ะก็ไปตรวจสุขภาพ
เออ
เอ๊ะไปตรวจสุขภาพเจอเนื้องอกเพิ่มอีกแล้ว เอ๊ะยังไง
อืม
ใช่แบบ
เฮ้ยเจออีกแล้วเจอ
มันมันไม่เครียดอะเพราะว่าเพราะว่าก้านสมองมันใหญ่ที่สุดแล้วอะหมายถึงว่าหมาย
เออเราเจอเราเจอหนักมาแล้ว
หมายถึงว่าในในตำแหน่งนะคะ อย่างนี้ยกตัวอย่างเช่น ก้านสมองเนี่ย ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้มันโตขึ้นมาสักสองเซนเบียดก้านสมองหนูปุ๊บเนี่ย หนูก็อาจจะจะนอนไปเลยก็ได้ แต่เนื้องอกเนี่ย ถ้าเรามันโตสักสองเซนเราก็ผ่ามันออกอะไรเงี้ย อย่างมากก็คือโอเค คือนมที่หนูอาจไม่มีอยู่แล้ว ตอนนี้มันก็อาจจะเล็กด้วยอีกหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้ อะไรนะคะ
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กไปเลย
ใช่ค่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องเล็กอะแล้วมันก็แบบคิดไปไม่ได้อะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องทำอะไรอ๋อเราต้องรอไปเจาะอย่างที่บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขานัดให้หนูไปเจาะหนูก็ไปเจาะเจาะแล้วต้องทำยังไงเจาะแล้วทำอะไรได้บ้างก็ปล่อยให้มันเป็นวิธีการเป็นกระบวนการของการรักษาไปคือค่อยๆคิดทีละอย่างค่ะ
พี่ขอถามย้อนไปถึงผ่า
ได้เลยค่ะ
แล้วเราต้องแบบ
อะไรนะคะ
ต้องโกนผมอีกไหมถ้าเกิดเราต้องผ่าสมองอีกครั้ง
คือ
หรือแค่เป็นจุดหนึ่ง
คือตอนเนี้ยตำแหน่งที่จะต้องผ่าครั้งต่อไปเขาบอกว่าผ่าข้างตาขวาแต่หนูยังคิดไม่ออกเหมือนกันหนูยังไม่ได้จินตนาคืออย่างที่บอกว่าพอมันเป็นก้านอย่างนี้เนาะมันแล้วมันห้อยมาตรงเนี้ยหนูเปิดท้ายท้ายทอยตรงนี้ไปมันเอาออกได้ก้อนนี้งั้นการจะเอาก้อนข้างบนออกได้อะต้องเปิดข้างบนซึ่งเขาบอกว่าข้างตาขวาแต่หนูยังไม่รู้ว่าไอ้ข้างตามันคือข้างตายังไงหรือว่าการเลาะยังไงคือคืออย่างเช่นอันแรกที่หนูผ่าอย่างเงี้ยค่ะมันคือการกรีดกรีดออกมาปุ๊บใช่ไหมคะในสมองเราจะมีน้ำหกร้อยมิลลิลิตรพอน้ำหกร้อยมิลลิลิตรเนี่ยออกมาปุ๊บว่าสมองเราจะฟีบพอสมองเราฟีบอะเขาก็แหวกเข้าไปแล้วก็ค่อยๆเอาเครื่องมือไปผ่ามันออกมาแต่หนูยังไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นยังไงจนกระทั่งหมอเล่าให้ฟังแล้วหนูจะมาเล่าให้พวกพี่ฟังอีกทีนะคะ
ก็ยังไม่ทราบว่าจะเออต้องโกนผมไม่โกนก็คือต้องรอดู
ใช่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าถ้ามันต้องโกนหนูก็ไม่ติดนะคะ
อืม
หนูก็ไม่ติดกับการต้องโกนหัวเพราะว่าหนูก็ค่อนข้างสนุกประมาณนึงเลยกับการแบบว่าได้เปลี่ยนผมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
โอเค
มีแค่เรื่องสุขภาพเลยใช่ไหมคะได้ค่ะ
เพราะเหมือนเธอเก่งอ่ะเธอเก่งแบบที่เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ อืมเหมือนเก่งที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังใจตัวเองดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ
จริงยอมใจมากเลยอ่ะ
คือคือหนูว่ามันเศร้าไปไม่ได้อะไรด้วยแหละหมายถึงว่าจากเรื่องที่เราเจออะไรเงี้ยยิ่ง
นี่ เออ พี่แค่ไอนะไอเจ็บคอปุ๊บพี่ไปแล้วนะพี่คิดแล้วเนี่ย อืม
ไม่มีค่ะ
โอเคเนาะ